เครื่องบินผี UFO 4 ปริศนาลึกลับบนท้องฟ้าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถือเป็นช่วงที่เครื่องบินรบมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการทำสงคราม แต่เชื่อหรือไม่ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเอง ได้มีเหตุการณ์แปลกๆที่เป็นปริศนาเกิดขึ้นบนท้องฟ้าหลายต่อหลายครั้ง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าเหตุการณ์ลึกลับเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้ทางทีมงาน The Story จะพามาชม เครื่องบินผี UFO 4 ปริศนาลึกลับบนท้องฟ้าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จะลึกลับแค่ไหนนั้นไปชมกัน 1. เครื่องบินผีข้ามเวลา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง ได้มีรายงานการพบเห็นเครื่องบินลำหนึ่ง ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินผี ปรากฏอยู่เหนือน่านฟ้าหลายแห่ง ก่อนที่จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยที่เรดาร์ไม่สามารถจับได้ และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ในอีก 30-40 ปีต่อมา ได้มีรายงานจากคู่รักคู่หนึ่ง ที่กำลังเดินเลียบถนนในเขตชนบทแห่งหนึ่ง จนกระทั่งพวกเขามองเห็นเครื่องบินที่มีลักษณะเก่าแก่ ผิดกับเครื่องบินที่บินอยู่ในยุคปัจจุบันอย่างมาก เครื่องบินลำนั้นบินอยู่บนท้องฟ้าเหมือนเครื่องบินธรรมดาทั่วไป ก่อนที่จู่ๆมันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อหน้าต่อตาพวกเขาทั้งคู่ แน่นอนว่าเรื่องราวเครื่องบินผีไม่ได้ถูกพบแค่นี้ แต่ยังมีรายงานอีกมากมายเกี่ยวกับการพบเครื่องบินเก่าลำนี้ ซึ่งมีคนตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นการเดินทางข้ามเวลา หรืออาจจะเป็นช่วงที่มิติซ้อนทับกับช่วงเวลาในอดีตก็เป็นได้ 2. เครื่องบินที่ว่างเปล่า หลังจากที่ทหารกลุ่มหนึ่ง บินออกไปทำภารกิจที่อันตราย ทั้งหมดได้กลับมาที่ฐานอย่างปลอดภัย ยกเว้นเพียงแค่เครื่องบินลำหนึ่งที่หายไปตอนไหนก็ไม่ทราบได้ เพื่อนทหารจึงรีบกลับออกไปตามหาเครื่องบินลำดังกล่าว แค่เพียงไม่นาน ทุกคนก็ได้พบกับเครื่องบินที่หายไป กำลังบินลงจอดที่บริเวณชายหาดแห่งหนึ่ง ใกล้กับเส้นขอบฟ้า ภาพที่ทุกคนเห็นคือ เครื่องบินค่อนข้างเสียหายหนัก แต่มันก็ลงจอดได้ค่อนข้างดีทีเดียว แต่เมื่อทุกคนรีบไปเพื่อช่วยดึงตัวนักบินออกจากห้องคนขับ ปรากฏว่าไม่มีนักบินอยู่ที่นั่น แถมน้ำมันก็หายไปจนเกลี้ยงถัง มีข้อสันนิษฐานว่า เครื่องบินลำนี้อาจหลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง จนน้ำมันใกล้หมดและออกมาได้ ส่วนนักบินน่าจะหายไปในมิตินั้น และไม่มีใครได้พบเขาอีกเลย 3. การหายไปของฝูงบินที่ 19 หนึ่งในรายงานที่ลึกลับที่สุดที่เกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบิน เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 1945 เป็นเวลา 3 เดือนหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง กลุ่มฝูงบินที่ 19 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มฝูงบิน TBM Adventure ของอเมริกา ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมการบินในฟลอริดา หลังจากที่เครื่องบินทั้งหมดค่อยๆบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ร้อยโทชาลเทเลอร์ ผู้นำทีมฝูงบินที่ 19 ได้รายงานผ่านวิทยุว่า เข็มทิศของเขาไม่ทำงาน และเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ทั้งหมดพยายามหาทางออกจากพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายน้ำมันของพวกเขาก็หมดลง แต่เครื่องบินทั้งหมดก็ไม่ถูกพบ นักบินทั้ง 14 คนของฝูงบินที่ 19 ถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตทั้งหมด ส่วนสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาขาดการติดต่อไป ก็คือบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นเอง 4. สงคราม UFO เหนือน่านฟ้าลอสแอนเจลิส เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 1942 มีพยานหลายร้อยคนรายงานเข้ามายังกองทัพอากาศลอสแอนเจลิส โดยอ้างว่าพวกเขาเห็นวัตถุประหลาดหลายลำปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้า ผู้คนเริ่มหวั่นวิตก เพราะกลัวการลอบโจมตีทางอากาศ เพราะมันผ่านจากเหตุการณ์โจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์มาแค่ไม่กี่เดือน เวลาประมาณ 3 นาฬิกา กองพลทหารปืนใหญ่ชายฝั่งที่ 37 เริ่มมีการฉายสปอตไลท์ขึ้นบนท้องฟ้า และมีการยิงปืนต่อสู้อากาศยานโจมตีเครื่องบินลึกลับดังกล่าวขึ้นไปหลายนัดเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย และไม่มีการประกาศว่าทุกอย่างเรียบร้อย จนกระทั่งเช้าวันต่อมา กระสุนกว่า 1,400 นัดที่ถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนมากมาย มีพลเรือน 5 คนเสียชีวิตจากการยิงปืนขึ้นฟ้า และมันยังเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุรถชน โรคหัวใจกำเริบ และผู้คนเสียขวัญไปทั่ว แต่ไม่มีร่องรอยของ UFO แม้แต่น้อย จนภายหลังทางกองทัพต้องออกมาประกาศว่ามันเกิดจากการเตือนภัยที่ผิดพลาดเท่านั้นเอง